เนาะคุณรัศมีเนาะ สวัสดีครับคุณรัศมีเด้อคุณแหวน กินให้เรียบร้อยเนาะพี่น้องขอโทษขอไว้เด้อเนาะ เฝ้าหลายเนาะพี่น้องเฝ้าเมื่อคืนบ้าน บ้านให้ครับผมทักทายสวัสดีครับผม ตอนเย็นครับผมตอนเย็นครับผมพี่แอนมาเปิดบ้าน ผม มาจากเบตงนะเนี่ยโอ้ยขอบคุณมากมายครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณนี้ก็สวัสดีคุณอาไวลินเด้อ อ่าหรือยังเนาะเจ้า เข็มไม่หอดหรอกครับแต่ยังบ่ผ่านครับผมหอดหลักกิโล เงินมารวมเด้อขอบคุณครับ นอนหลับฝันดีโชคดีทุกท่านครับผมโชคดีทุกท่านเด้อ ผม เป็นกำลังใจนะคะนะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนอยู่แถวบ้านสองสามวันนะอ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณเลยขอบคุณเลย มานะคุณเจ๊ เจี๊ยบคุณอย่างน้อนะ ขอตัวก่อนนะคะคุณนิดครับขอบคุณครับขอบ แม่นะ แม่สมบัติบ่โอ้ยครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากมายเด้อคุณแม่เด้อนะ คุณนีละนายเด้อคุณยายละอองสวัสดีละห้องนะจ๊ะสวัสดีรอบห้องนะจ๊ะนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่าน คุณซาโนยขอบคุณครับเด้อขอบคุณครับเด้อนะ ขอบคุณมากมายขอบคุณมากมาก อ๋อหอมบุญเนาะคุณสมบัติหอมบุญ สวัสดีครับเด้อมวนหลาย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 เนาะ คุณเอ็มออนสวัสดีจ้าคุณรัศมีเนาะ คุณนนแหวนสวัสดีค่ะคุณเอ็มออน คุณจิตสวัสดีไผเนาะบ่ได้อ่านซ้ำบางหัน คุณ ทางระบบเพิ่นยังบ่ให้เนาะ เคยเชิญอยู่เคยเข่าอยู่เพิ่นเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเนาะ คุณลำเพลินสวัสดีครับ เนาะ วันนี้ไปไหนเนาะวันนี้ คุณจิตสวัสดีคุณศิวานีเนาะคุณนิดบ๊ายบายครับ คุณวานิดาก็สวัสดีคุณนิมิชัยเทศสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ประมาณนี้เด้อพี่น้อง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  คุณยานาสวัสดีพี่ลำเพลิน ขอบคุณครับขอบคุณมากมายเด้อคุณ ออนคุณอเวลิน อย่างน้อน้อ สาวสวัสดีลูกสาวเนาะ พี่บุญมีก็สวัสดี คุณรัศมีคุณบุญแหวนก็สวัสดีคุณบุญมี ประมาณว่า รวมรวมเพลงเนาะรวมเพลงรวมเพลงเนาะ สวัสดีเพื่อนๆเราห้องนะคะนะ จากเบตงมาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะครับผมขอบคุณมากมายครับผมคุณพรโพสีก็สวัสดีคุณธีรนาเนาะคุณ